นักวิชาการด้านกฎหมายกลุ่มนิติราษฎร์ก็ชี้นะคะว่าร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งที่สภาผู้แทนราษฎรกำลังพิจารณาอยู่นี้ขัดกับรัฐธรรมนูญและขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศ วันนี้ในขณะที่สภาผู้แทนราษฎรกำลังพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมืองหรือที่เรียกกันว่าร่างพรบนิรโทษกรรมเหมาเข่งคณะนิติราษฎร์ซึ่งประกอบด้วยนักวิชาการจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แถลงโดยชี้ว่าร่างพรบฉบับนี้ขัดรัฐธรรมนูญ
ร่างพระราชบัญญัตินี้มุ่งหมายนิรโทษกรรมเฉพาะประชาชนเท่านั้น การที่คณะกรรมาธิการวิสามัญได้แก้ไขร่างพระราชบัญญัตินี้ให้รวมถึงบุคคลอื่นนอกจากประชาชน จึงเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมที่ขัดกับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่หนึ่ง อันเป็นการต้องห้ามตามข้อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วรรคสาม แห่งข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งทำให้กระบวนการตราพระราชบัญญัติดังกล่าวนี้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ศาสตราจารย์โภคินพลกุลให้ความเห็นไว้ว่าร่างพรบฉบับนี้อาจขัดข้อบังคับสภาผู้แทนราษฎรแต่ก็ไม่ขัดรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามรองศาสตราจารย์วรเจตน์แย้งว่าข้อบังคับการประชุมที่กำหนดหลักในการออกกฎหมายนั้นเป็นกฎพื้นฐานในการออกกฎหมายซึ่งต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้รองศาสตราจารย์วรเจตน์ยังให้ความเห็นว่าร่างพรบนิรโทษกรรมเหมาเข่งขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศด้วย
การนิรโทษกรรมตามที่ปรากฏในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งครอบคลุมไปถึงบรรดาเจ้าที่ของรัฐทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุม อันนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตายของประชาชนที่เข้าร่วมในการชุมนุมนั้น นอกจากจะไม่เป็นธรรมต่อผู้สูญเสียในเหตุการณ์สลายการชุมนุมแล้ว ยังขัดต่อพันธกรณีระหว่างประเทศด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง
ทั้งนี้คณะนิติราษฎร์เสนอให้สภาผู้แทนราษฎรลงมติคว่ำร่างพรบนิรโทษกรรมเหมาเข่งพร้อมยุบคณะกรรมาธิการยกร่างชุดเดิมแล้วตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภามาแทนที่